สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew Mobile Channel ช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต วี พี เอ็น รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่มีสาระให้กับท่านผู้ชมอัปเดตการรีวิวในวัน ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับถือว่า หลายคนที่ไม่ทราบสถานะตัวเองนะครับก็อาจจะได้รับ SMS ตอบรับตั้งแต่เช้านะครับ ซึ่ง อาร์ เอ็ม ซี เองนั้นนะครับก็จะได้ ยกตัวอย่างผลของ SMS ที่ส่งมาผ่านมือถือหรือว่า ถ้าหากใครจะตรวจสอบสถานะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กลับเข้าไปดูใน ลิงก์ใต้คลิป ก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง อาร์ เอ็ม ซี นั้นได้ทิ้งไว้ที่จุดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับจุดคอมเมนต์ใต้คลิปก็หมายความว่าให้ท่านผู้ชมนั้นเลื่อนขึ้นไปจนสุดเลยนะครับก็จะมีจุดคอมเมนต์ที่เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งถ้าหากรายละเอียดเยอะนะครับที่ใต้คลิปอาจจะไม่มีตรงนี้ต้องแจ้งให้กับ ผู้ที่ติดตาม ข่าวในส่วนของคลังจะจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นรอบที่สองนะครับ จะส่งผ่าน SMS หรือ จะตรวจสอบสถานะผ่านเว็บของท่านก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ อาร์ เอ็ม ซี หรือ Ruankaew Mobile Channel ก็คงจะนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้กับ ท่านผู้ชมที่ได้ลงทะเบียน รอรับ เงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะครับโดยเฉพาะรอบที่สองในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตรงนี้นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงนะครับที่อยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญถ้าหากว่า ท่านจะเข้ามาดูว่าสถานะของท่าน เป็นอย่างไรก็เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ หรือจะเข้าไปดูวิธีการคลิก ตรงการสมัครตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง SMS ตอบรับที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเห็นไหมก็จะมีบอกว่า หมายเลขบัตรนะครับ ซึ่งจะเป็นท้ายสี่ตัวสุดท้ายของ สิบสามหลักนะครับจริงๆแล้วเรามีบัตรประชาชนนั้น สิบสามหลักแต่ว่า ท้ายสี่ตัวสุดท้ายนั้นนะครับเขาก็จะแจ้งมานะครับไม่ถ้าหากว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็จะบอกว่าหมายเลขบัตร ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นี้ยกตัวอย่างนะครับไม่ได้รับสิทธิ์ ตรวจสอบข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีข้อมูลส่วนอื่นนะครับ ที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้เรียนรู้ในส่วนของ แอป Net วี พี เอ็น นะครับ หลายค่ายนั้นก็แจก โปรในช่วงเดือนเมษาไปซึ่ง อาร์ เอ็ม ซี ก็คงจะ ได้ให้ท่านผู้ชมนั้น ทราบวิธีใช้นะครับเกือบทุกค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น True ดี แท็ก หรือ เอ ไอ เอส นะครับแต่ว่าในส่วนของเล่นเน็ต วี พี เอ็น นั้นเล่นได้ตลอดปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้ศึกษาดูก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เข้ามาดูตรงที่จุดคอมเมนต์ แรกนะครับก็คือล่างสุดเลยครับเลื่อนขึ้นไปจนถึง ข้อมูลตรงนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ Ruankaew โมบายชาแนลนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจวันนี้ คลิปคลิปนี้ก็จะเตือนให้ท่านผู้ชมนั้น รอรับ เอส เอ็ม เอส นะครับและตรวจสอบสถานะผ่านเว็บ ดับเบิลยู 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 ไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้ด้วยตัวเอง ใน ลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับซึ่งถ้าหาก อาร์ เอ็ม ซี รีวิวไปก็จะซ้ำ คลิปเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแจ้งให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับแต่ว่า ถ้าหากได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ โดยเฉพาะ ในการที่เราจะยื่นอุทธรณ์นั้นนะครับก็คงจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมว่าการยื่นอุทธรณ์ในส่วนของ ผู้ที่ อาจจะมีข้อมูลไม่ตรงกันหรือว่าในส่วนอื่นที่ อยากจะ ทราบว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรได้ไหมตอนนี้นะครับข้อมูลต่างๆนั้น จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า หมดการเปลี่ยนแปลงข้อมูลไปตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันที่ สิบสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คงจะมีการอุทธรณ์ซึ่งการอุทธรณ์นั้นนะครับก็ต้องรอรายละเอียด ข้อมูล ในขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้ Ruankaew โมบายชาแนลขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ